สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเอก BYD สาขานครสวรรค์นะครับของสอรุณนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรถ BYD SEAL ตัวรุ่นสปอร์ตซีดานในรุ่นนี้นะครับ ไฟหน้านะครับถูกออกแบบมาเป็นแบบทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยว เพิ่มความทันสมัย นะครับ แล้วก็ในชุดตัวโคมไฟตัวนี้นะครับ จะดีไซน์มาด้วยระบบไฟ LED เทคโนโลยีใหม่นะครับ ส่วนถัดมานะครับ จะเป็นตัวชุดกล้อง 360 องศานะครับ เป็นกล้องหน้านะครับ เพิ่มความคมชัดให้กับผู้ขับขี่ในเรื่องของการ เข้าจอดหรือถอยออก นะครับ สำหรับในรุ่น Seal นะครับ จะมีที่เก็บของด้านหน้าด้วยนะครับ เป็นแบบ U-Box นะครับ เก็บของได้ความจุถึง 50 ลิตรด้วยกันนะครับ ครับสำหรับล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ 19 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง Continental นะครับ ให้ไซส์ยางมาขนาด 235 45 R19 ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ช่วยในเรื่องของการยึดเกาะติดถนนได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวชุดกระจกมองข้างนะครับ ของเราตกแต่งด้วยระบบสี Piano Black นะครับ มาพร้อมกับ ปลดล็อกรถด้วยระบบ NFC card นะครับ ส่วนมือจับประตูนะครับ จะเป็นแบบ Pop Up นะครับ พอเวลาล็อกรถมือเปิดประตูก็สามารถปิด เข้าไปได้อย่าง แนบสนิทนะครับ ส่วนหลังคานะครับ เป็นหลังคา panoramic เป็นแบบ glass roof นะครับ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็หลังคาตัวนี้นะครับ สามารถกันรังสี UV เข้าภายในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้เราจะเคลือบสาร silver มาให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ สำหรับตัวชาร์จนะครับ สามารถรองรับระบบ AC แล้วก็ DC Fast Charge ได้นะครับ สำหรับไฟท้ายนะครับ ถูกออกแบบมาเป็นแบบ LED นะครับ ช่วยเพิ่มความหรูหราและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ถูกออกมาเป็นแบบ light bar นะครับ ฝั่งขวาจนถึงฝั่งซ้ายนะครับ โอเค แล้วก็สำหรับในรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น All Wheel Drive นะครับ หรือตัว Performance นะครับ ขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive นะครับ0ถึง100นะครับ ตัวนี้จะทำเวลาได้อยู่ที่ 3.8 วินาทีนะครับ มาพร้อมกับ Diffuser ขนาดใหญ่นะครับ ช่วยเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับ ทั้ง 4 จุดนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวชุดกล้อง 360 องศาเหมือนกันนะครับ กล้องหลัง ประตูท้ายนะครับ เปิดด้วยไฟฟ้าแล้วก็ปิดด้วยไฟฟ้านะครับ ช่วยเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของพอเวลาเรามีสิ่งของกีดขวางเนี่ยมันจะกันหนีบให้เราด้วยนะครับ สำหรับภายในห้องโดยสารของ Seal นะครับ มาเป็นแบบ sport design นะครับ ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ภายในจะกว้างนะครับ นั่งสบายนะครับสำหรับในรุ่นของพวงมาลัยรุ่น Seal รุ่นนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็จะมีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ อยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้ง่ายสะดวกต่อการใช้งานนะครับ ให้ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ต้องละสายตาออกนอกเส้นทางเลยนะครับ ในระบบ Cruise Control ตัวนี้ของรุ่น Seal นะครับ จะมีระบบ Stop and Go ให้เลยนะครับ ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าจอตรงกลางนะครับ จะเป็นหน้าจอขนาดไซส์ 15 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับตัวชุด Wireless Charger แบบไร้สายนะครับ ให้ 2 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ส่วนในเรื่องของเกียร์นะครับ เกียร์จะเป็นแบบ single gear นะครับ จะมีเกียร์ R เกียร์ N แล้วก็เกียร์ D ส่วนเกียร์ P ก็จะเป็นเกียร์จอดนะครับ โอเค ส่วนด้านหลังนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ กว้างนั่งสบายนะครับ ระบบ Headroom แล้วก็ Legroom นะครับสำหรับคนที่สูง 180ถึง190 เนี่ย ยังเหลือๆนั่งได้แบบสบายๆเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวชุดแอร์ตอนผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวที่ชาร์จนะครับ USB A แล้วก็ USB-C ให้นะครับ2ตำแหน่งนะครับ พร้อมกับที่พักแขนแล้วก็มามีที่วางแก้ว 2ตำแหน่งให้กับผู้โดยสารด้วยนะครับโอเคสำหรับไฟภายในห้องโดยสารนะครับ จะเป็นแบบสัมผัสนะครับ เปิดปิดด้วยระบบสัมผัสนะครับ ช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังข้อเสนอแคมเปญและโปรโมชั่น เงื่อนไขของแถมกับที่ปรึกษาการขายคุณเปิ้ลต่อเลยนะครับ
สำหรับ BYD Seal นะคะเรามีด้วยกัน 3 รุ่นย่อยก็คือ BYD Seal Dynamic ราคาอยู่ที่ 1,199,000 บาทค่ะ BYD Seal Premium ราคาอยู่ที่ 1,399,000 บาทค่ะ และ BYD Performance AWD ราคาอยู่ที่ 1,499,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับแพ็กเกจ Level Care ที่จะดูแลตั้งแต่ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร และดอกเบี้ยพิเศษต่ำสุด 1.98%ค่ะ เป็นเจ้าของ BYD ทุกรุ่นวันนี้ก่อน 30 เมษายน แพ็กเกจยูโร 2024 มูลค่า 8,990 บาทฟรีค่ะ และมาเป็นเจ้าของ BYD กันที่ BYD ส.อรุณนครสวรรค์นะคะ